โอเคครับผมก็หวัดดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมก็ จะมาเล่น map ใหม่นะครับ map เปิดใหม่ฝีมือ คนไทยทั้งเจ้าของเกมแล้วก็ผู้พัฒนาหรือว่า dev หรือว่า support ต่างๆนะครับเท่าที่ผมรู้มาน่าจะเป็น คนไทยประมาณ 90% เลยก็ได้นะก็ประมาณนั้นนะครับ แบบนี้ก็มีชื่อว่า Anime Rangers นะครับหรือว่า Ranger นั่นแหละ สไตล์การเล่นของแบบนี้ก็จะเป็นเหมือน Line Rangers ของค่าย LINE ที่ทุกคนเคยเล่นในมือถือนะ ก็ประมาณนั้นเลย อันนี้ก็จะมี นี่ครับ UI ก็ใหญ่อยู่นะเห็นไหมมีโค้ดด้วย โอเคครับนี่นะครับโค้ด ก็เดี๋ยวสำหรับโค้ดทั้งหมดที่มีนะ ผมจะให้ทุกคนไว้ที่คำอธิบายคลิปแล้วก็ ตรงไหนในดิสก็ได้เดี๋ยวผมให้ไว้นะ ก็ทุกคนก็สามารถก๊อปไปใส่ได้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ก็คัดลอกมานะครับ เห็นไหมมันจะมีช่องว่างถ้าก๊อปมาลบช่องว่างด้านหลังด้วยนะครับ ลิ้นมันกัน ก็ขออภัยด้วยเห็นไหมมันจะมีนี่เห็นไหม ลบด้วยนะถ้ามันมีแบบเป็นวรรคช่องว่างอ่ะก็ลองลบดูนะถ้าใครใส่ไปได้ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็แบบนี้เปิดประมาณเมื่อวานนะครับวันนี้วันที่15นะเปิดวันที่ก็คือคืนวันที่14นั่นแหละ ประมาณ5 ทุ่มนะเขาเปิด โอเคครับผม ก็อันนี้เป็นระบบบอร์ดนะครับนี่มีบอร์ดด้วย Top 50 Player Infinite นะครับนี่ อันนี้แบบนี้เขานับเป็นชั่วโมงนะ <laughs> โคตรโหดเลยนี่มีชั่วโมงมีนาทีเห็นไหมตรงนี้ ก็จะมี50คน ซึ่งผมไม่ติดเลยสักอัน โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับระบบคร่าวๆเดี๋ยวแนะนำ สักพัก ว่าแนะนำเล็กน้อยแล้วกันตรงนี้ก็จะเป็น รับรางวัลนะก็อย่าลืมไปรับโอเคตรงนี้นะครับ ส่วนเดินมาตรงนี้นะครับก็จะมีพ่อหนุ่มคนนี้อยู่นี่เห็นไหม ก็นี่เลย พ่อหนุ่มคนนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าคนรับ reroll นะครับเหมือนพวก เอาไว้รีอะ reroll อะทุกคนผมไม่รู้แบบนี้เขาเรียกอะไรนะ ไป reroll หา skill โอเคก็นี่นะกด C select ไปเลย ก็กด reroll ได้เลยนี่เห็นไหม ก็จะมี epic เห็นไหมมี rare มีอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะมีหิน reroll แจกนะถ้าใส่โค้ดอะไรแบบนี้ ก็ reroll หาได้เลยนะทุกคนชอบแบบไหนก็ จัดได้เลยก็เปอร์เซ็นต์ก็จะมีบอกอยู่ด้านข้างนะครับผม เห็นไหม โอ้ม่วงม่วงรัวๆโห โห พอเหอะ อ่ะเอานี้ก็ได้ ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคต่อไปเป็น quest นะครับ quest นี่ทำ quest ได้นะรับ quest ได้ ระบบก็ถือว่าโอเคนะครับ bug ก็ ตอนนี้ผมยังไม่เห็นมีนะ อันนี้เป็นตู้กาชาปองนะครับ นี่ก็สามารถสุ่มได้เลย125 gem ก็อย่าลืมไปสุ่มนะ นี่การสุ่มก็ประมาณนี้นะผมให้ดูไวๆเลย ก็แอนิเมชันก็ใช้ได้ครับ ไม่ถือว่า ไม่สวยนะ ก็ถือว่าดีอะเอาง่าย คือแบบแปลกดีนะผมว่า ไปครับ อันนี้เป็นที่ไปเล่น story หรือว่าที่ลงอินนะเอากดตรงนี้นะครับ อันกลางนะครับ config นี่กดเข้าไป อันแรกก็จะเป็นโหมด story นะครับ story นี่เขาจะนับตามเลเวลนะครับ สมมติถึงเลเวล10ใช่ไหม มันก็จะปลดล็อกอีกอันให้ทุกคนนะครับ ก็ประมาณนี้นะ เข้าใจง่ายๆ เห็นไหม ก็จะมีเหล็กมีอะไร drop ให้ ก็มันเอาไว้ EVO นะ EVO พวก saber อะไรนี่แหละ เห็นเขาบอกกัน ส่วนอันที่2เป็นลงด่านนะ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน ก็จะได้รางวัลตามนั้นนะครับ เอาไปปลดล็อกกันได้นะ story map นี้เขานับเป็นเลเวลนะ ถ้าเลเวลถึงก็จะคือจะเล่นได้ ไม่ต้องไปไต่ให้เสียเวลาเลย โอเค อันนี้เป็นโหมด Infinite นะครับ ผมก็จะเล่นให้ดู อ่ะ เล่นอันนี้ให้ดูแล้วกัน ดาวนาเมกนะ ทุกคนน่าจะคุ้นเคยอยู่แล้ว โอเคครับ ก็โหลดไว้นะ โอเค เข้ามาใน map ก็ในด่านสิหน้าตาก็ประมาณนี้ครับ กดสตาร์ทไปเลยนะ โอเค พอเรากดสตาร์ทแล้วใช่ไหม มันก็จะนับ cooldown โอเค โอเคครับ เห็นไหม เวลาเรากดคลิกที่ตัวละครเรา หรือว่ากดเลขนะ เลขแป้นพิมพ์อะ เลข1 2 3อะ ด้านซ้ายอะ มันก็จะเป็นเสก unit ออกมานะครับทุกคน เห็นไหม นี่ อันนี้ผมก็มีคุซันนะครับ แล้วก็มียามิ มีเรโกคุ แล้วก็มีลูกพี่แชง แชงคุนแบบนี้มีแขนด้วยนะผมบอกให้ คือเฟี้ยว อันนี้ก็ปิดเอฟเฟกต์ ปิด UI ปิดเพลงอะไรแบบนี้นะครับ นี่ ปิดได้นะ ก็ถือว่าทำมาครบเลยนะ เนี่ย ฟังก์ชัน ไปครับ เห็นไหม ก็เวลายามิตีก็ประมาณนี้นะครับ หรือว่าเรนโกคุฟันก็ถือว่าสวยนะ สำหรับ skill ของ unit หรือว่าโมเดลผมให้อยู่ในระดับดีเลยนะ พอใจ แต่ว่าหน้าตาแบบด่านหรือว่าอะไรแบบนี้ <laughs> มันอาจจะยังดูแบบเหลี่ยมๆหน่อย แบบว่าไม่ค่อยสวยหน่อย แต่ว่า ผมว่ามันก็พอใช้ได้นะ มันก็ไม่ lag ด้วย หรือว่าผมแค่ spawn น้อยวะ ถ้า spawn เยอะๆมันจะ lag ไหมเนี่ย ไม่รู้อะ แต่มันก็ดีนะผมว่า มันก็แปลกดี อันนี้ก็คือผมปล่อย unit ออกของผมไปใช่ไหม มันก็จะวิ่งไปฐานของฝั่งมอนนะ นี่ ไหม ส่วนโหมด Infinite บ้านมอนมันจะไม่มีอันนี้นะ ไม่มีเลือด แต่บ้านเรามีเลือดนะ เห็นไหมตรงนี้ มันจะมีหลอดเลือดฐานอยู่ เห็นไหมทุกคน ก็เลือดฐานหรือว่าเงินวางนะครับ เงินวางตรงเยนอะ ทุกคนอะตอนเริ่มเล่นเกมอะมันจะได้แค่200มั้ง ถ้าเข้ามาแรกๆอะทุกคนต้องไปอัพขึ้นนะ เดี๋ยวผมสอนอัพ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ มอนที่เราปล่อยเราก็ปล่อยมาเลยครับ ก็กดคลิกคลิกกดเลขมาเลย มันก็จะวิ่งออกมานะครับ นี่ วิ่งออกมาช่วยเราตีนะ อันนี้ก็เป็นเลือดฐานเรานะครับ ก็100เอ้ยไม่ใช่100ดิ1,787อันนี้ผมไปอัพเลือดฐานมาด้วยนะ มันเลยเพิ่มขึ้น โอเคครับ นี่ก็เรียกออกมาเลยนะ ผมจะเล่นให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะ สักด่านหนึ่ง จะได้ไม่เสียเวลาของทุกคนด้วยครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ สไตล์การเล่นของแบบนี้หรือว่า มันเล่นยังไงก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นโหมด story หรือโหมดอะไรก็เดี๋ยวเราปล่อย unit ไปใช่ไหม unit มันก็จะไปดัน แล้วก็ไปชนบ้านฝั่งนู้น ก็คือจบแค่นั้นเลย ก็เหมือน LINE Rangers ที่ใครหลาย ๆ คนเคยเล่นใน วัยเด็กอะทุกวันนี้มันยังเปิดอยู่นะ ก็ประมาณนั้นครับ คล้าย ๆ กัน แต่ว่า อันนี้มันเป็นในรูปแบบอนิเมะใช่ ซึ่งผมก็เล่นอยู่แล้วแหละ อะไรที่มันมีอนิเมะอะไรแบบนี้ก็น่าเล่นนะครับผม โอเคครับ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็เล่นมา จริงๆว่าผมไม่ได้ตั้งใจเล่นหรอก คือผมเล่นให้ดูเฉยๆไง ว่าเวลามันจบอินมันจะประมาณไหนนี่ ประมาณนี้นะ มอนก็จะวิ่งเข้ามา ใส่ฐานเรานี่เห็นไหม เลือดมันก็จะลดก็ประมาณนี้เลย เห็นไหมมันก็จะตีฐานเรา แล้วก็ มันก็จะตัวแตกหายไป หรือเปล่าวะ อ๋อ สมมติเราไม่กันมันก็ตีไปเรื่อยๆเนี่ย เห็นไหม แล้วก็ต้องปล่อยมากันนะ มันถึงจะไม่ลด โอเคครับ เล่นจบก็จะได้ gem มานะครับ แล้วก็ได้เหรียญนะ นี่ได้เงิน ก็ได้ EXP นะครับผม ก็กดกลับมาก่อนนะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมก็แนะนำ ใครอยากหาแบบว่าตังมาอัพ skill อัพอะไรแบบนี้ก็ Infinite เลยครับผม โอเค มาดูสิ ผมติดอันดับหรือเปล่า ไม่น่าจะติดนะ มีไหม อันนี้มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ อันดับ50ก็29วิแล้ว ยิ่งนานยิ่งติดบอร์ดอันเนี้ย โอเคครับ อันนี้ก็เป็น stat นะ ก็เดี๋ยวผมจะมาสอนอัพเงินนะ โอเคครับ อันแรกจะเป็นอัพฐานนะครับผม อันแรกเป็นอัพเลือดฐานนะครับ เลือดบ้านอ่ะ เออ เอาง่ายๆเลย ส่วนอันนี้น่าจะเป็นอะไรสักอย่างมันส่วนขยายอะไรของมันไม่รู้ เหมือนกัน เหมือนจะว่าแบบปล่อยตัวได้ไวขึ้นอะไรแบบนี้นะ ส่วนอันล่างสุดก็เป็น เลือด ไม่ใช่เลือด เป็นเงินครับ เป็นเงินตอนที่อยู่ในด่านนะที่ผมเอาให้ดูอะ ถ้าอัพเงินแล้วใช่ไหม มันก็จะเงินจาก200ก็จะเป็น300 400อะไรแบบนี้ ก็แนะนำให้อัพเงินก่อนนะครับผม ใครมีเงิน โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ หวังว่าจะมีประโยชน์กับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนนะครับ ลิงก์แมปหรือว่าโค้ดเดี๋ยวผมจะเอาไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ หรือว่าคำอธิบายเพิ่มเติมนะครับผม โอเคครับ